สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ออนค่ะ
บาสครับผม
อยู่กับ channel ของ Benz Promotion ค่ะ
แล้ววันนี้เราก็อยู่กันเช่นเดิมครับ Atta Auto House นะครับบนถนนราชพฤกษ์ครับ
ค่ะ Atta Auto House เป็นผู้แทนจำหน่ายรถ Mercedes-Benz และ Mercedes AMG อย่างเป็นทางการค่ะ
ครับผมและสำหรับรถยนต์ Mercedes AMG นะครับเป็นรถยนต์สมรรถนะสูงนะครับหรือว่ารถยนต์ High Performance นั่นเองครับแล้ววันนี้นะครับเราก็จะมารีวิวรถยนต์ที่ต้องบอกว่าเป็น Limited มากจริงๆครับซึ่งประกอบในประเทศไทยนะครับเพียงแค่ เก้าสิบเก้า คันนะครับอยู่ด้านหลังเราแล้วนะครับผม
ใช่ค่ะ แปลว่าลูกค้านะคะจะเป็นหนึ่งใน เก้าสิบเก้า คนที่ได้ครอบครองรุ่นนี้นะคะ นั่นก็คือรุ่นอะไรคะคุณบาส
Mercedes AMG อี ห้าสิบสาม โฟร์ แมติก Plus ครับผม
นอกจากความแรงของตัวรถแล้วนะคะ เราขอพูดถึงเรื่องราคาก่อนเลยค่ะ ที่แรงไม่แพ้กันค่ะ
ใช่ครับราคานะครับรุ่นนี้อยู่ที่ สี่ล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทครับผมแล้ววันนี้เรามีราคายังไงครับคุณนอน
ใช่ค่ะ วันนี้นะคะเราขายราคาพิเศษเพียง สี่ล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ
โอ้โหลดไปเลย ห้าแสน ใช่ไหมครับคุณนอน
ใช่ค่ะ
ต้องบอกว่า
สุดยอด
limited ด้วยแล้วก็ราคาดีๆขนาดนี้ด้วยครับ
ค่ะ เดี๋ยวยังไงเราไปดูรายละเอียดตัวรถดีกว่าค่ะ
ใช่ครับไม่รอช้าไปชมกันเลยครับ และสำหรับเครื่องยนต์ของ อี ห้าสิบสาม คันนี้นะครับผมก็จะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับหกสูบแถวเรียงนะครับขนาด สามพัน ซีซี มาพร้อมกับระบบ Turbo Charger นะครับและเครื่องยนต์รุ่นนี้นะครับมีการนำเทคโนโลยี อี คิว Boost เข้ามาใช้นะครับที่ทำให้พละกำลังแรงม้านะครับให้กำลังสูงที่ สี่ร้อยสามสิบห้า แรงม้าและแรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อยยี่สิบ นิวตันเมตรนะครับซึ่งต้องบอกว่าทำให้ ศูนย์ถึงร้อย เนี่ยใช้เวลาเพียงแค่ สี่จุดห้า วินาทีเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ระบบเกียร์นะครับรุ่นนี้เป็นเกียร์ของ เอ เอ็ม จี เลยครับ เอ เอ็ม จี Speed Shift ที ซี ที ไนน์ จี Transmission นะครับที่ทำให้เรา เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างรวดเร็วและประหยัดน้ำมันเมื่อเราขับขี่แบบ comfort ด้วยครับ
การออกแบบด้านหน้านะคะ จุดที่โดดเด่นมากที่สุดคือกระจังหน้าค่ะ เป็นรถ Mercedes AMG ที่ได้กระจังหน้าแบบ Diamond Grille นะคะ แต่ยังไม่ทิ้งความเป็นเอกลักษณ์ของ เอ เอ็ม จี ด้วยโลโก้ เอ เอ็ม จี แต่งที่กระจังหน้าค่ะ ที่โลโก้ Mercedes-Benz นะคะ ด้านในจะมีระบบ Distronic ค่ะ ถึงแม้ว่าจะเป็นรถซิ่งนะคะ ก็ยังมีระบบความปลอดภัยช่วยกะระยะห่างรถคันข้างหน้าค่ะ มาด้านบนของโลโก้นะคะ เราจะเห็นกล้องค่ะที่ซ่อนอยู่ นั่นก็คือมีระบบกล้องแสดงภาพรอบทิศทางค่ะ ช่วยในความปลอดภัยขณะเข้าจอดนะคะ ระบบไฟหน้านะคะ จะได้ระบบไฟ Multi Beam แอล อี ดี ค่ะ ซึ่งช่วยให้ทัศนวิสัยในการขับขี่ดียิ่งขึ้นค่ะ เพราะมีหลอดไฟ แอล อี ดี ถึง แปดสิบสี่ หลอด ทำงานอิสระจากกัน ช่วยในการเลี้ยวโค้งตามองศาพวงมาลัย ผันแปรตามความเร็ว และส่องสว่างได้ไกลจนถึง หกร้อยห้าสิบ เมตรเลยค่ะ ถัดลงมาด้านล่างนะคะ กันชนค่ะ จะได้กันชนแบบ เอ เอ็ม จี Performance นะคะ ซึ่งโดดเด่นไม่เหมือนใคร เพราะตกแต่งด้วยอลูมิเนียมสีเงินแบบด้านค่ะ ช่วยให้รถสปอร์ตมากยิ่งขึ้นค่ะ และจะไม่พูดถึงไม่ได้ค่ะ ด้วยความบึกบึนของตัวรถนะคะ จากฝากระโปรงหน้าค่ะ ที่เป็น Power Dome ช่วยให้รถดูสปอร์ตดุดันมากยิ่งขึ้น และยังช่วยหลัก Aerodynamic ค่ะ ลดแรงลู่ลมนะคะ การออกแบบด้านข้างนะคะ มาที่ล้อแม็กนะคะ จะได้ล้อแม็ก เอ เอ็ม จี ห้าก้านคู่สี two-tone ค่ะ ด้านในสีดำเงา ด้านหน้าตัดสีเงินนะคะ ในส่วนของขนาดล้อและยางนะคะ ด้านหน้าจะอยู่ที่ สองสี่ห้า สามห้า ขอบ ยี่สิบ และด้านหลังอยู่ที่ สองเจ็ดห้า สามศูนย์ ขอบ ยี่สิบ เช่นกันค่ะ และเบรกของรถรุ่นนี้นะคะ จะได้เบรก เอ เอ็ม จี ค่ะ ซึ่งด้านหน้านะคะจะมีจานเบรกแบบเจาะรูระบายความร้อนค่ะ เพื่อลดอุณหภูมิในการเบรกนะคะ คาลิปเปอร์เบรกจะได้ขนาดที่ใหญ่ขึ้นค่ะ และตกแต่งด้วยสีเทามีโลโก้ เอ เอ็ม จี ค่ะ ถัดมาด้านบนที่บังโคลนข้างนะคะ จะมีโลโก้เทอร์โบและ โฟร์ เมติก Plus ค่ะ ซึ่งบอกบอกว่ารถรุ่นนี้มีเทอร์โบและขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ เอ เอ็ม จี ค่ะ ด้านบนนะคะ กระจกมองข้างที่โดดเด่นค่ะ เพราะตกแต่งด้วยสีดำเงานะคะ สอดคล้องกับตัวขอบกระจกนะคะ ขอบประตูทั้ง สี่ บาน ซ้ายขวาค่ะ จะได้ตกแต่งแบบ Black High Gloss เช่นกันค่ะ และเห็นกระจกสวยๆแบบนี้นะคะ ยังซ่อนความปลอดภัยให้ผู้ขับขี่ด้วยค่ะ ด้วยเลนกระจกนะคะ ที่เราจะเห็นไฟสามเหลี่ยมฉุกเฉินที่เตือนนะคะ นั่นก็คือระบบ Blind Spot นั่นเองค่ะ ช่วยเตือนมุมอับสายตานะคะ ให้ผู้ขับขี่ระมัดระวังมากยิ่งขึ้นค่ะ และด้านล่างของกระจกนะคะ ยังแอบเห็นกล้องเล็กๆนะคะ เพราะว่ามีระบบกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ ซึ่งจะซ่อนเลนกล้องนะคะ อยู่ทั้งกระจกสองฝั่งเลยค่ะ และที่หลังคานะคะ ก็ดูสปอร์ตเช่นกันค่ะ เพราะว่าเราได้หลังคา Panoramic Glass Sunroof นะคะ มือจับทั้ง สี่ บานนะคะ จะมีสีเงินโครเมียมตกแต่ง เพราะมีระบบ Keyless Go ค่ะ ช่วยให้เข้าออกอย่างง่ายดายเพียงสัมผัสที่มือจับในการปลดล็อกและล็อกรถค่ะ
และสำหรับการดีไซน์ด้านหลังนะครับ บริเวณฝากระโปรงด้านบนนะครับ ก็จะมีการตกแต่งด้วยสปอยเลอร์นะครับ ที่เพิ่มในเรื่องของความสปอร์ต แล้วก็ในเรื่องของลู่ลมตามหลักอากาศพลศาสตร์ด้วยครับ และสำหรับบนฝากระโปรงนะครับ ก็จะมีการตกแต่งด้วยคิ้วโครเมียมนะครับ แล้วทางด้านซ้ายมือนะครับ จะตกแต่งด้วยป้ายโลโก้ของ เอ เอ็ม จี และขวามือก็จะตกแต่งด้วยชื่อรุ่น อี ห้าสิบสาม ที่บ่งบอกถึงความเป็นรถ High Performance นั่นเองครับไฟท้ายนะครับจะเป็นไฟท้าย แอล อี ดี ทั้งโคมเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟเบรกไฟหรี่ แล้วก็ไฟตัดหมอกนะครับ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับตัวรถในยามค่ำคืนครับ และด้านล่างถัดมานะครับก็จะเป็นในส่วนของกันชน ตามแบบฉบับของ เอ เอ็ม จี เลยนะครับ ก็จะมี diffuser ขนาดใหญ่แล้วก็ตกแต่งด้วยคิ้วโครเมียมแบบเงินด้านนะครับ และสำหรับรุ่นนี้นะครับ มีความพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะครับ ใส่ท่อไอเสียแบบ เอ เอ็ม จี Exhaust System เข้ามาให้นะครับสำหรับ ท่อนะครับจะมีการปรับเสียงได้ตามโหมดการขับขี่ของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นโหมดสปอร์ตแล้วก็ Sport Plus นะครับ จะเพิ่มความเร้าใจให้เรามากยิ่งขึ้นครับ และที่สำคัญครับ รุ่นนี้ E-Class ก็ยังไม่ทิ้งความสะดวกสบายนะครับ ฝากระโปรงท้ายเปิดแบบ Hand Free Access นั่นเองนะครับ หรือเพียงแค่เอาเท้าสอดใต้กันชนนะครับ ให้เราเปิดฝากระโปรงง่ายๆ และปิดได้สะดวกด้วยครับ ที่เก็บสัมภาระด้านหลังนะครับ ก็ให้มาอย่างกว้างขวางเลยครับผม เท่านั้นยังไม่พอนะครับ เราสามารถขยายพื้นที่เก็บโดยเพียงแค่เราพับเบาะนะครับ ครับผมและเมื่อเราอยู่ในรถยนต์ อี ห้าสิบสาม คันนี้นะครับ ง่ายๆเลยครับ เพียงแค่เราสตาร์ทรถนะครับ เบาะและก็พวงมาลัยนะครับ จะปรับอยู่ในตำแหน่งที่เราพร้อมเดินทาง เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับเรามากยิ่งขึ้นครับ การดีไซน์นะครับในส่วนของคอนโซลนะครับ ก็จะมีการดีไซน์ที่ตกแต่งด้วยวัสดุ trim คาร์บอนไฟเบอร์นะครับ เพื่อเพิ่ม look ให้ตัวรถสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ และบริเวณคอนโซลนะครับ ก็จะมีการเย็บด้วยตะเข็บสีแดงนะครับ พร้อม Ambient Light นะครับ ที่เราสามารถเปลี่ยนเฉดสีได้สูงถึง หกสิบสี่ เฉด นะครับ และสำหรับพวงมาลัยนะครับ รุ่นนี้ก็จะให้เป็นพวงมาลัย เอ เอ็ม จี Performance ที่มี mark ตรงกลางเป็นสีแดงนะครับ และบริเวณด้านข้างนะครับ จะตกแต่งด้วยหนัง Alcantara นะครับ ทำให้เราจับกระชับมือมากยิ่งขึ้น บริเวณด้านหลังของพวงมาลัยนะครับ จะมีปุ่ม Paddle Shift นะครับ ที่มีขนาดใหญ่ และมี feeling ในการกดที่ ให้อารมณ์สปอร์ตมากยิ่งขึ้นครับ และในส่วนของหน้าจอเรือนไมล์นะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นการดีไซน์แบบ Wide Screen Cockpit นะครับ ที่เป็นการดีไซน์หน้าจอดิจิตอลยาวเลยนะครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ ก็จะมีในเรื่องของรูปแบบการแสดงผลนะครับ ที่เราสามารถเปลี่ยนแปลงได้ถึง สาม รูปแบบนะครับ แบบที่หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นแบบสปอร์ตนะครับ แบบที่สองก็จะเป็นแบบคลาสสิก และแบบสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นแบบ progressive นะครับ ที่ดูทันสมัยมากยิ่งขึ้นครับ และคอนโซลด้านบนนะครับ เราจะเห็นว่าจะมีช่องอยู่ที่ยิงลำแสงขึ้นมาบริเวณกระจกหน้าเราเรานะครับ ซึ่งจะให้เราเห็นในเรื่องของรอบเครื่องยนต์ ตำแหน่งเกียร์ และก็ความเร็วนะครับ เพื่อไม่ให้เราละสายตาจากบนท้องถนนเลยครับ เราสามารถดูบริเวณด้านหน้ากระจกได้เลยครับ แผงด้านข้างประตูนะครับ ก็จะมีปุ่มปรับเบาะไฟฟ้านะครับ ที่มาพร้อมกับบันทึกตำแหน่งความจำได้สูงถึง สาม ตำแหน่งนะครับ ใช้งานง่ายๆนะครับ เพียงแค่กดปุ่มตัวเลขเท่านั้นเองนะครับ เบาะก็จะปรับเข้าที่ให้เรา เรียบร้อยเลยครับ รวมถึงพวงมาลัยด้วยนะครับ ถัดมานะครับ บริเวณด้านหน้านะครับ ก็จะมี ลำโพง Burmester ที่ให้คุณภาพเสียงดีเยี่ยม เบาะที่นั่งก็จะเป็นเบาะวัสดุหนังสีดำผสมผสานระหว่างหนังและหนัง Alcantara นะครับ สำหรับหนัง Alcantara นะครับจะช่วยในเรื่องของการ ยึดเกาะตัวนะครับให้เราไม่หลุดโค้งเวลาเราเลี้ยวนะครับผม และบริเวณตรงกลางของเบาะนะครับก็จะตกแต่งด้วยโลโก้ของ Mercedes เอ เอ็ม จี นะครับที่เป็นเอกลักษณ์ของรถ เอ เอ็ม จี เลยครับ และเท่านั้นยังไม่พอนะครับยังเพิ่มความสปอร์ตด้วยการให้สายรัด belt สีแดงด้วยครับ และบริเวณตรงกลางนะครับก็จะมีปุ่ม Dynamic Select นะครับที่ทำให้เราสามารถปรับรูปแบบการขับขี่ได้ถึง ห้า รูปแบบนะครับในโหมดแรกนะครับก็จะเป็นโหมด Comfort นะครับอันนี้ก็จะเป็นการขับขี่ที่ประหยัดน้ำมันขับนุ่มนวลขับสบายๆนะครับ ถัดมานะครับจะเป็น Sport และ Sport Plus นะครับที่เพิ่มความเร้าใจให้กับการขับขี่มากยิ่งขึ้น ถัดมานะครับก็จะเป็นในส่วนของโหมด Individual นะครับที่เราสามารถปรับแต่งการขับขี่ในฉบับของเราเองได้เลยครับและโหมดสุดท้ายครับจะเป็นโหมดถนนลื่นนะครับเพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ในช่วงฝนตกครับและสำหรับด้านถัดมานะครับด้านล่างก็จะเป็นปุ่มในเรื่องของเกียร์สามารถปรับเป็นเกียร์ manual ได้เต็มรูปแบบเลยครับเพียงแค่เราใช้ Paddle Shift ด้านหลังของพวงมาลัยครับและด้านล่างถัดมานะครับจะมีปุ่มเป็นรูปโช้คอัพนะครับซึ่งรุ่นนี้จะมีออปชัน เอ เอ็ม จี Ride Control นะครับเป็นช่วงล่างถุงลมนะครับที่เราสามารถปรับเปลี่ยนการขับขี่ได้ไม่ว่าจะเป็น Comfort Sport และ Sport Plus ครับบริเวณตรงกลางนะครับก็จะมีตัว Touch Control นะครับ ที่เราใช้ปลายนิ้วสัมผัสเท่านั้นเองครับในเรื่องของการเชื่อมต่อมือถือนะครับรุ่นนี้ให้ระบบ Apple CarPlay มาด้วยนะครับง่ายๆครับเพียงแค่เสียบสายเข้าช่องต่อ ยู เอส บี นะครับและเสียบที่โทรศัพท์นะครับเราสามารถเล่น Google Map จากมือถือ ขึ้นไปยังหน้าจอได้เลยครับ และบริเวณแผงด้านบนนะครับก็จะมีปุ่ม เอส โอ เอส นะครับเพื่อขอความช่วยเหลือในการเกิดเหตุฉุกเฉินครับสามารถเชื่อมต่อ Mercedes Me Connect นะครับง่ายๆครับเพียงแค่โหลดแอปพลิเคชันนะครับสามารถสั่งล็อกรถปลดล็อกรถและค้นหาตำแหน่งของตัวรถได้ด้วยครับและที่โดดเด่นเลยนะครับบริเวณหลังคาของตัวรถนะครับจะเป็นออปชัน Panoramic Glass Sunroof หรือว่าหลังคาแก้วนั่นเองครับเพียงแค่เราโยกปุ่มนะครับสามารถเปิด ม่านด้วยระบบไฟฟ้าและเปิดซันรูฟด้วยระบบไฟฟ้าเช่นเดียวกันครับ แผงด้านข้างขวามือนะครับก็จะมีปุ่มม่านไฟฟ้านะครับเพียงแค่กดนะครับม่านข้างหลังก็จะขึ้นให้เลยครับ และปุ่มถัดมานะครับจะเป็นปุ่มยกรถเพิ่มระดับความสูงของตัวรถนั่นเองครับที่สามารถทำให้เราขึ้นเนินได้อย่างสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นครับ
ภายในห้องโดยสารด้านหลังนะคะ ด้วยความเป็นรถเก๋งซีดานนะคะ ก็ได้ความสะดวกสบายค่ะ ทั้ง headroom นะคะที่สูง และยังเพิ่มความโปร่งด้วยหลังคาแก้วด้วยนะคะสำหรับ legroom นะคะ ก็ค่อนข้างกว้างเลยค่ะ และการออกแบบด้านหลังนะคะ ก็ตกแต่งเหมือนด้านหน้าเลยค่ะ ในวัสดุเบาะหนังนะคะ สลับกับ Alcantara และเดินด้ายแดง พร้อมความสปอร์ตด้วย belt สีแดงค่ะ อำนวยความสะดวกให้ผู้โดยสารตอนหลังด้วยม่านด้านข้าง และม่านด้านหลังไฟฟ้านะคะ
ครับผมและนี่ก็คือทั้งหมดของ อี ห้าสิบสาม โฟร์ เมติก Plus นะครับ ต้องมาบอกว่าเป็นรถที่ High Performance แรง Limited
ใช่ค่ะ และอย่าลืมนะคะว่าราคาสุดพิเศษค่ะ ย้ำอีกครั้งจาก สี่ล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาท เหลือเพียง สี่ล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ
ครับผมถ้าสนใจนะครับ ติดต่อผมนะครับบาส ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง แปด สี่ หก หนึ่ง สี่ เก้า ครับ
ค่ะ หรือให้ออนดูแลนะคะ โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง สอง ค่ะ
และก่อนจากกันนะครับ ยังไงก็ขอกำลังใจด้วยนะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับ Channel Benz Promotion ของเราด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ